อันนี้มันคือทดลองของอะอันนี้มันคือการบานนะ
อืม อืม
ถ้าไหนจมแปลว่า มันไม่ เพราะมันไม่เสีย
อ่า
เพราะมันไม่เสีย
อือหือ
ดูนะครับ
อืมค่อยๆค่อยๆค่อยๆอืม
ไม่จม
เสียไหมอันเนี้ย
ไม่
โอเคค่อยๆวางครับค่อยๆวางนะครับ อืม
ต่อไปมีอีกอันนึงนะครับนี่นะ
อือหือ ค่อยๆครับ หนูปล่อยมือสิลูก
จม
อืม อือหือ ค่อยๆค่อยๆ อืม อือหือ
อันนี้มันคือทดลองของเรานะครับ
อือหือ
งั้นเอาก้อนเกลือก่อน
อืม
จม
ค่อยๆทีละฟอง อือหือ
จมหมดเลยอะ
ไหนอีกฟองหนึ่งดูสิ อืม
ใช้ให้เลย
ถ้ามันลอยมันเป็นยังไงนะครับลูก
มันไม่เสีย
ถ้าลอยมันจะเป็นยังไงครับ ถ้าลอยอ่ะถ้าไข่มันลอยอ่ะ
แต่ว่าเสีย
อ๋อโอเค
เนี่ยอันนี้มันคือไข่
อือหือ
แล้วเวลามันเข้าไปมันจะจมลงมาแล้วมันจะไม่ลอยขึ้นเพราะมันเป็นน้ำจืดแล้วมันเนี้ยแล้วมันตกไปในน้ำมันก็จมไปในนี้
โอเค โอเค อ๋อโอเคแล้วถ้ามันเป็นน้ำเค็มล่ะ
น้ำเค็มจม
ลองไหม ลองไหม
เอาอะน้ำเค็ม
โอเค
เมื่อกี้ไข่มันจมแล้วตอนเนี้ย อาจจะมาทำกิจกรรมอีกอันหนึ่งเป็นทหารลงน้ำแล้วมันถ้ามันไม่จมถ้ามันเยอะเกินแรงมันเยอะเกิน
อืม อืม มันหนักใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่ะลองใส่ไปเลยจมไหม
ดูนะครับ นะ
จม เพราะน้ำนี้มันเป็นน้ำอะไรลูก
น้ำจืด
อืมแล้วถ้ามันเป็นน้ำเค็มอะว่าเหมือนน้ำทะเลอะหรือว่ามันเป็นน้ำเค็มๆอะว่าทหารมันจะลอยขึ้นมาไหม ลองไหม เรามาลองทำน้ำจืดเป็นน้ำเค็มกันไหม
ก็ได้อะ
โอเคถ้างั้น
อันนี้ออกมาก่อน
อ่ะเอาทหารออกมาก่อน
โอเคค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวมามาจะ ทำให้มันเป็นน้ำเค็มนะเดี๋ยวมามาเทให้
น้ำจืด น้ำเค็ม มีน้ำเค็ม
มามาใส่เกลือไป เดี๋ยวนะ มามาอ่ะอย่า
แล้วทำดีๆก่อน
ตอนนี้อาทำอะไรเนี่ย
ทำน้ำเค็ม
โอเค อาใส่อะไรเข้าไปครับเมื่อกี้
ทำ อั นี้มันคือ ทัน
เกลือ
เกลืออันนี้คือเกลือ แล้วก็ต้องมีน้ำจืด
เกลือนี่มันรสเป็นยังไงอะลูก
เป็นน้ำจืด
เกลือรสมันเป็นยังไงรสชาติ
อร่อยอร่อย รสเค็มอ่ะ
อ่ารสเค็มภาษาอังกฤษว่าไงลูก
อะไรนะ
อ่ะเคยเรียนแล้วนะ salty ป่ะ
ซอสสิ
salt ใช่ไหม
ยังไม่เสร็จดูนะครับเห็นไหม
มาม่าก็ไม่ค่อยรู้อ่ะ
ดูดิน้ำจืด
อันนี้กลายเป็นน้ำเค็มแล้ว อ่ะลองแตะดูดิเอานิ้วแตะ ชิมดิเค็มยัง
เค็มละ
อ่ะคราวนี้เอาช้อนวางก่อน
ช้อนมาโหน่ากินอ่ะ
ลองเอาทหารใส่ไปสิ ยังไม่พอนะเดี๋ยวเราจะเติมเกลือเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งแล้วกันนะ
ถึงอร่อยวันนี้ทำน้ำเค็มได้แล้วแต่ทหารน่ะ
อ่ะลองสิลูกเอาทหารใส่ไปดิ
ดูนะดูนะเพื่อนๆ เห็นไหม
เฮ้ยแต่มันก็ลอยนิดนึงนะ
ดูดิเพื่อนๆดูดิ
เห็นไหมเห็นไหมมันลอยนะอ่ะลองดูสิ
แต่ วิธี
ใช่ป่ะ
ใช่ไง
มันลอยนะลูกแต่ว่าทหารมันตัวหนักแต่ว่ามันไม่ได้ติดพื้นนะ มันลอยนะ
เพื่อนๆดิลองมากินกันดูนะว่ามันเค็มหรือไม่เค็ม
เดี๋ยว ไม่กินแล้วครับตอนนี้เพราะว่าอาเอาของใส่ไปแล้วสกปรกอาหยิบทหารออกมา แล้วเดี๋ยวเราลองเอาไข่ใส่ไปในน้ำเค็มสิเมื่อกี้นี้น้ำจืดไข่มันจมหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาลองเอาไข่
ไข่มันจมเอามาไหนอ่ะ
อันไหนก็ได้ครับ
เอาไหมครับ
ค่อยๆค่อยๆวาง
ตอนนี้คือ แบบนี้นะครับดูเพื่อนๆเพื่อนๆดูนะเห็นไหมมันลอยเห็นไหมลูก
ว้า ว
ไข่มันลอยเห็นไหม
อันนี้ไม่ใช่เพราะว่าไข่เสียนะแต่เพราะว่าอะเปลี่ยนน้ำเป็นน้ำ เค็มใช่ไหม
เค็ม ใช่แล้วมันก็ลอยเห็นไหมเพื่อนๆดูนะ
ใช่ ว้าว
เนี่ยดูสิอุ้ย
ว้าวว้าวว้าว
นะครับ ทำไมไข่ไม่เสีย
ไข่ไม่เสียลูกเพราะเราทดลองแล้ว
ทำไมไข่ไม่เสียครับมาม่าเพราะทำไมมันขึ้นมา
อ๋อหมายถึงว่า
ทำไมไม่จมอ่ะ
มันไม่จมเพราะว่าอาเปลี่ยนน้ำเป็นน้ำเกลือซึ่งมันเป็นน้ำเค็มใช่ไหม
เค็ม ใช่
น้ำเค็มมันจะมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำจืด
น้ำจืดกับน้ำทะเล
มัน ใช่ใช่น้ำจืดกับน้ำทะเลเนี่ยถ้าน้ำทะเลก็จะมีความเค็มใช่ไหมอะ
ใช่เค็มมาก
เออ มันก็จะมีแร่ธาตุ
แต่น้ำนี้ไม่เค็มอร่อย
พอมันมีแร่ธาตุอยู่ในน้ำจืดความหนาแน่นก็เยอะกว่ามันเลยทำให้ไข่ลอยได้โอเคไหมแล้วเดี๋ยวมาม่ามีกิจกรรมอีก
ใช่แล้ว วู้ อันนี้มาม่าจะทำอะไรต่อครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะลองทำเรือดำน้ำจากหลอดกันดูนะ อันนี้ก็คือมีอุปกรณ์เป็นหลอดนะ เอามาพับครึ่งตัดแล้วก็หนีบกับ ลวดหนีบกระดาษแล้วก็เดี๋ยวเอาต่อกับกลมๆฐานเรือเดี๋ยวลองต่อดูแล้วก็เดี๋ยว
นี่
ไหนลูก มาดูสิ
นี่ อุ้ย
มันเข้าไปแล้วดึงออกมาใหม่ ดึงลวดออกมา อันนี้ก็คือต่อดินน้ำมัน คราวนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบดูก่อน
ดี
ลองใส่ในขวดดูสิ ว่ามันจมเปล่า โอเค ถ้ามันไม่จมแปลว่ามันกำลังดีนะ เพราะว่าขนาดก็คือดีแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาทดสอบ ในนี้กัน
ในนี้เหรอ
เปิดฝา เดี๋ยวเราลองใส่ขวดดู
อุ้ยหล่นหยิบก่อนมา
เดี๋ยวลองทดสอบเข้าไปในขวดเลย ใส่ลงไปเลย เพราะว่ามันลอยแล้วแหละ โอเค แล้วคราวนี้ก็คือปิดฝา ปิดฝา จับเอามือจับขวดไว้ด้วย ปิดฝาให้สนิท มาดูสิ ปิดฝาให้สนิท คราวนี้นะ ค่อยๆบีบ เดี๋ยวนะ มาว่ามันแน่นไปแหละ เรือดำน้ำจมไหมครับ
จม ไม่จมครับ
ไหนลองบีบใหม่ ลองบีบใหม่ มันจมนิดเดียวใช่ไหม
ใช่มันจมนิดเดียว
เดี๋ยวคราวนี้ถ้ามันจมนิดเดียว เดี๋ยวเราแก้ไข เดี๋ยวหม่าม้าจะให้อาเติมดินน้ำมัน เดี๋ยวอาปั้นดินน้ำมันมาใส่หน่อยค่ะ ปั้นดินน้ำมันมาเพิ่มหน่อยค่ะ หยิบดินน้ำมันมาก่อน
เอาเล็กๆเหรอคะ
ครับ
กินนะ
อันนี้คืออาเติมดินน้ำมันไปแล้วนะ
ใช่นี่ดูสิเห็นไหมเพื่อนๆดูดิ
โอเค
นะเวลามันบีบเห็นไหม
บีบแรงๆลูก บีบแรงๆ ช้าๆ มาทำให้ดูดีกว่า เดี๋ยวนะ เป็นไง เห็นไหม เรือดำน้ำจมไหมครับ พอปล่อยมันก็ขึ้นมา
จบ
พอบีบ ปึ๊บ ก็ลงไป เห็นไหม จึ๊บ ปล่อย ปึ๊บ
เฮ้ยทำไมมันทำได้อะ
บีบ แรงๆลูก บีบคาไว้ มาช่วย หยัด ปึ๊บ ปึ๊บ
ลงมาแล้ว
ปล่อยก็ขึ้นมาแบบนี้ อันนี้มันเป็นหลักการเดียวกัน
ใช่มีกิจกรรมอีกไหมครับมาม่า
ชอบไหมครับ
ชอบมากอีกอ่ะ
อันเนี้ยหม่าม้าจะบอก เรือดำน้ำภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก ซับอะไร
ซับมารี
Yes submarine
ซับมารี
submarine
ซับมารี
แล้วก็
ซับมารี
วันนี้ ก็อันเนี้ยเหมือนเรือดำน้ำ เวลาเรือดำน้ำในทะเลจริงๆเขาก็ใช้หลักการนี้แหละ ถ้าเวลาเขาจะให้จมลงเขาจะปล่อยเอาน้ำเข้าไปข้างใน
ใช่แล้วครับมาดา
อะไรแบบเนี้ย เป็นประมาณนี้แต่หม่าม้าก็ไม่รู้เยอะแต่ว่าเอาละวันนี้คือสนุกไหม
สนุก แต่วันนี้สนุกมากๆ
โอเคแล้วเดี๋ยว
แต่
bye bye เพื่อนๆก่อน เพราะเดี๋ยวเราหากิจกรรมมาทำกันใหม่เนาะ
บ๊ายบาย
โอเคไหมคะโอเค
อย่าทำวันนี้นะ
โอ้วันนี้ไม่ไหวแล้ว